สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่สี่กันนะคะ บทที่สี่ก็คือเรื่องเครื่องดื่มนั่นเอง ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ตี้ซื่อเคอหยินเลี่ยว หยินเลี่ยวก็หมายถึงขึ้นเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ ก่อนนักเรียนจะเริ่มเรียนคำศัพท์ใหม่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมดินสอเพื่อมาจดคำศัพท์นะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านออกเสียงตาม คำศัพท์อ่านออกเสียงว่า เซิงฉือ เซิงฉือ เฮอ ดื่ม เฮอ ดื่ม 水 น้ำ 水 น้ำ ฉา ชา ฉา ชา หรี่ฉา ชาเขียว หรี่ฉา ชาเขียว ไหน่ฉา ชานม ไหน่ฉา ชานม เหนียวไหน่ นม เหนียวไหน่ นม คาเฟ กาแฟ คาเฟ กาแฟ กัวจื้อ น้ำผลไม้ กัวจื้อ น้ำผลไม้ เฉิงจื้อ น้ำส้ม เฉิงจื้อ น้ำส้ม หนิงเหมิงจื้อ น้ำมะนาว หนิงเหมิงจื้อ น้ำมะนาว ชี่ชุ่ย น้ำอัดลม ชี่ชุ่ย น้ำอัดลม ขอขอ โกโก้ ขอขอ โกโก้ ต่อไปนะคะ เรามาดูบทสนทนาภาษาจีนกันค่ะ你要喝什么？你要喝什么？แปลว่า เธอต้องการดื่มอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงตอบว่า我要喝牛奶。我要喝牛奶。ฉันต้องการดื่มนม เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ你要喝什么？你要喝什么？เธอต้องการดื่มอะไร我要喝牛奶。我要喝牛奶。ฉันต้องการดื่มนม。
บทสนทนาต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงถามนะคะ你要喝什么你要喝什么เธอต้องการดื่มอะไร我要喝果汁我要喝果汁ฉันต้องการดื่มน้ำผลไม้ เรามาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ你要喝什么你要喝什么我要喝果汁我要喝果汁นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์และบทสนทนาอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ค่ะการบ้านของเราหน้าที่ สามสิบสอง ถึงหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ